เริ่มเลยนะ
อุ้ย
ทาแป้งเสร็จเสร็จพอดี นั่งตรงครับลูกพี่ เดี๋ยวไม่หล่อเดี๋ยวแฟนดุนะ ไม่ใช่ทรงนักเรียนนะ
ลุงตาลจะตัดทรงนักเลง
ทรงนักเรียน skinhead หันหน้าดีๆลูกหันหน้าดี
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉย
skinhead จ้ะ
skinhead ตอนลองเลย โคตรเท่เลย เฟี้ยวเลยอ่ะ
อยู่เฉยๆอยู่เฉย
ขอศูนย์จุดห้าหน่อย
ขอ ศูนย์จุดห้า ครับ
ๆยก
ตรงลูก
คิ้วดิลูกคิ้วดิ
หน่อย
แก้วหูอ่ะ
อ้าว ทำไมครับนั่งดีๆนั่งดีๆอย่าเล่นอย่าเล่น ไม่เอานะไม่รู้มันดื้อไม่น่ารัก
ตาทางจะเสียมากเลยพรุ่งนี้ต้องเจอแบบนี้แน่นอน พอตัด ตัดบอก
นั่งตรงๆครับ ตัวตัวกันขอบออกมาไหมคน
ขอต้นขอบ
โอเคได้ครับ อุ้ยโทษครับ อย่าดื้ออย่าดื้อนิ่งๆเลย
หนึ่งนาทีครับ
หืม วิ่งเหรอนี่เสร็จแล้วนะหนึ่งนาที
ไม่สองนาทีครับ สองนาที
คนมันกดดัน บอกกี่นาทีมันกดดันเหมือนตอนเป็นทหาร เวลาเขาบอกปืนหนึ่งนาทีผ่านรีบเลยกดดัน
นิ่งๆลูกนิ่ง หันหน้ามาตรง
เจาะด้วย
เยี่ยม
เอาเลือดไหมเจาะ
เอา
นิ่ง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 
เท่เกินหน้าเกินตาแล้ว
เพื่อนเพื่อนนะเนี่ย
คิดไปเองหรือเปล่า คิดตัวเองหรือเปล่าเขาเป็นแฟนเรา
<laughs>
ถามเขาหรือเปล่าเขาเป็นแฟนเรา
แฟนสี่คนวันนั้นถามบอกว่าแฟนสามคนจำได้ไหมใน ยูทูบ ช่องอาจารย์ ที่ว่าที่แรกบอกว่าสามคน
ไม่ไม่จำจำไม่ได้
ไปตัดผมร้านไอ้ลูกศิษย์อาจารย์ที่เรียนเสาร์อาทิตย์ก็บอกรู้จักอาจารย์เปี๊ยกกรรไกรคู่ไหมครับ เขาบอกเขาไม่จะไม่รู้ไปเรียนกับอาจารย์อยู่ <laughs> ใช่ไหม
ไปเรียนคู่กันไกลเหี้ย
เฮ้ยอย่ามั่วนั่งดีๆ
ทำอะไร
ตัดหู
เจาะเลือด
สามนาทีสี่สิบห้าครับ
มันใส่ไม่เสร็จหรอกเพราะว่ามันต้องใช้ตัวนี้ ห้านาทีมันส่งเกินห้านาทีนี้ส่งไลน์ไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ ตัวตัวนี้เก็บเก็บงานไม่เสร็จ
งั้นอันนี้
เหมือนกับไปนี่โกง
เบาเบาเบา
เบาได้เบาใช่ไหม การช่วยเก่าดี มีการมีการมีการขู่ช่างด้วยนะ
อืมเดี๋ยวเราต้อง ตัวนี้ก็คมอยู่นะ เดี๋ยวตัวนั้นไว้ไถข้างหลัง ไหนไงหน้าไงหน้า
รับตาก่อนรับตา หลับตา
หลับตาดิ
หลับตา
หลับตาหลับตา
หล่อเว้ย
พอแล้วไว้อย่างนั้นน่ะเหมือนขุนช้างอยู่
เบาเบา เลือดไหลลังชอบด้วย
เปิดไปแล้วไปหาสำลีมาหาสำลีมา
เปิดเปิดหัวแล้วเปิดเปิดเปิดหน้าผากเปิด
โอ้โห ตายแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านมาตัดให้ลูกชายตรงนี้สงสัยครูไล่มาเกณฑ์
ตัดหรือเล่นเนี่ย
นี่นิ่ง
เดี๋ยวตามน้ำตัวกระจกออกนี่กันว้าว ติดใจเลยแหละ
วาดวาดรูปบนหัวหรือตัดเนี่ย
แสบจังวะ
ได้หล่อไง
ก็หนูเป็นนักเลงสามคน
เออ
เอ อเอา
ไหนไหนไหน
เป็นนักเลง
ไหน
บ้านใกล้กันด้วย
เออเหรอ อันเนี้ยเดี๋ยวจะไปให้เพื่อนดูเลย
คุมคุมซอยเลยเหรอ คุมซอยเลยเหรอ
แฟนป้าเนี่ย เป็นนักมวย
นาน
เยี่ย
เอาสิเอาสิ
เป็นมือปืนด้วย
นาว
อ้าวอ้าว
งานเข้าเลย
สักหน่อยไหม
เข้ามาดิเข้า
ผม
เอาสัก
มาดิ
ไม่กลัวหรอก
สักหน่อยว่า
เออ
เฮ้ย
เพิ่มอีกสี่คน
เนี่ย
โอ้โอ้ขอให้อีกสี่
คนก็ยังปากมาแตกหมดเลยเป็นเทควันโดด้วย
อ่า
มีคนหนึ่ง มีคนหนึ่งนะเป็นมาเฟียเส้นใหญ่มาก
โอ้โห
มาเฟียที่ไหน
เตะกระสุนปืนปิวไป
ก้ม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 
ก้มก่อนก้มก่อน
เดี๋ยวจะเอาหูออก
ไถไงไถไง
ไม่ธรรมดา
ป้าไหม
อย่าขยับอย่าขยับกำลังเงยนั่นอยู่เฮีย อย่าขยับกำลังกำลังไถอยู่
อุตส่าห์ทาแป้งมาก็ปัดแป้งลงเนาะ
จะได้หล่อๆไง
อุตส่าห์ทาแป้งมาเฮ้ยดูดหัวแล้วมึง
เราขึ้นนี่ต้องดูช่วงนี้ เข้าแก๊งอะไรเนี่ยเรียบร้อยเลย
แล้ว ได้แล้วเสร็จ
ใจถึงด้วย
กี่นาทีละ
เจ็ดครับ
โอ้ มันมันส่งได้ไหมล่ะ
ได้ได้ได้ครับอาจารย์
ส่งไลน์นี่นะ
ครับส่งให้ครับ
ตัดเอาใช่ไหม
ครับ
ได้ได้งั้นมันจะได้ไม่ต้องดึง เพราะว่ามันต้องใส่ให้เกลี้ยง
อาจารย์ถ่ายเลยครับ
เอาให้ขาวนวลเลย
เดี๋ยวผมหาวิธีส่งให้ได้ครับ
เบาเบา
ยังไม่ทันอะไรเลย
ต้องต้องบอกอาจารย์ว่าเบาได้เบา
อะไร
มันแบบมาจากไหนวะเนี่ย
นิดเดียวกำลังนี้อยู่
พี่ตังตัดนะไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่ลุงตัดนะเนี่ย
นะ ไม่กลัว
เพราะ
มีแต่เด็กกับกลัวพี่ตัง
พี่ตังตัด ดูหน้าพี่ตังก่อนเห็นพี่ตังไหมเนี่ยพี่ตังคนเนี้ย
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ตกโต๊ะเก้าอี้
นั่งนิ่งๆนั่งนิ่ง เมื่อวานนี้ตกโต๊ะคน
<laughs> เมื่อวานตกเก้าอี้คนงานนาพูดเงี้ย
เก้าอี้ไปคนนึงนะ เมื่อวานนี้โหดไม่โหดอ่ะ
อ้วนตุ๊บเหมือนกัน
อ่า นั่งนั่งอยู่ปุ๊บเลยอ่ะ
ลุงใส่กับอ้วน
ลุงอ้วนที่ไหนลุงผอมตั้งนานแล้วเคยอ้วนแค่นั้นลุง ขอแป้งแข็งหน่อยแล้ว
แป้งแข็งครับ แป้งแข็งครับพี่คนนี้เนี่ย
มันสะบัดไม่ได้ของมันตัวเนี้ยสะบัดแล้วมันปื๊ดเลย
ไป
ใช่มันจะดูดปื๊ดเลย ต้องค่อยๆล้าง
ไม่ได้ไปด้วย
โทษเลย
ไปด้วยหรือเปล่า ไม่ได้ไป โอเค อยู่กันไปแล้ว
ไปกับพี่ลอย
ไปขึ้นตรงไหนขึ้นตากสิน
อืมใหม่ก็
ขึ้นตาก
มีเขาก็เป็นอย่าง
จะไปไหน
ไม่ได้ขึ้นตากสินก็
เป็นยังไงก็ได้
ไม่ขึ้นตากสินก็ออกไปนู่น
ไปแวะสนุก
เป็นการ
ง่ายจะผมนะ
ก็จะไปเลี้ยวขวาแล้วก็ไปเข้าตรงตรงบ้าน
ออกมา
เอาทางนี้
แล้วก็จะวนออก
จะได้การท่วมตรงหน้าเลย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เออ
เน่าลายหายเลยทีเนี้ยโอ้แกะใหม่ดีกว่า
ไม่ต้องต่อก็ได้มั้ง
เหรอ
ตรงไว้ที่พอ
ไม่ ปากคอเลาะลาย
บอกแล้ว บอกแล้ววันนี้หนูมามาไม่ธรรมดา
ตก ตกลงจะ ตกลงจะกลับไหมเนี่ย จะกลับนั่งหน้ารถหรือว่าจะนั่งล้อรถ
ก็ไม่รู้
นั่งดี
เป็นกระแสก่อนแล้ว
ๆนั่งดีๆ
ด้วย
หืมกลับด้วยครับใช่
น่ารักนะพูดอะไรก็น่ารัก
ถ้าพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้เจอแบบแบบนี้ก็ต้องมีน้ำตาซึมกันสักคนนะ
เบาใช่เบาพี่
เอาได้ปะ น้ำตาซึมเอา
นั่งตรงๆสิลูกพี่
แต่ยี่นั่งนิ่งเลย มีแต่คนนั่งไม่นิ่งเลย
กลับไปบ้านจะเล่นเกม Free Fire
อย่าตาบวมกลับมามาเล่นเกมไม่เขียด
ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวก็สายตาบอด
ชั่วโมงหนึ่ง
ตาบอดลุงไม่เลี้ยงนะบอกให้แม่ก็ไม่เลี้ยงด้วย
อืม
ดี
ตัดไปว่า save ก่อน
นั่นมัน save ให้อยู่แล้วครับ
ๆเซฟ
อ๋อถ้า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 ตัดตัดปุ๊บนี้เริ่มใหม่เลย
ต้องเอาผมมาต่อใหม่ ไหนตัวตัวกันขอบคอยหน่อย
ตัวไหนเราตัวไหน
ศูนย์จุดห้าก็พอจ้ะ ตัวเล็กอย่างเดียวเลย
ไม่เอาแล้วใช่ไหมอาจารย์
อืมมันดูดเด็กเอาเอาตัวตัวของที่หนึ่งออกมานะ
ตัวเล็ก กันขอบเล็ก
ผมคิดเลย
ผม
ตัวตะกี้ใช่ไหม
ใช่คนเนี้ยคือไม่คม
โอเคเลย ตัวคุณในนี้ เอาใหม่เอาใหม่ ลายมันหายนะ
แล้วตัดเสร็จขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม ฮะ
ยี่สิบเฮ้ย
ถ่ายแล้ว
ยิง
พอแล้วอาจารย์ไม่ต้องถ่ายให้แล้วนะ ขอถ่ายรูปไม่มาถ่าย ถ่ายหน่อยได้เอาไปโชว์
เน่งอย่าแกล้งพี่เขาหยอกเล่นเฉยๆเป็นเด็กจะทำงี้ดิไม่น่ารักเดี๋ยวไม่มีคนเล่นด้วย
แต่พี่ก็ไม่มาแล้วนะ
นะ
ตัดผมรัดถึงกระดาษ
อ่า
อ้าวอาจารย์จะตอบเลยเหรอ
รวยเนี่ยไม่ขี่คอตบหัวทุกวัน
ส่วน ถ้าโตมาอันตราย ต้องอยู่ไปร่วมด้วยนะเกิดร่วมด้วย ตอนนี้ไม่ได้เรื่องแล้ว
อือฮึ
ช่วงนี้ คุณเคยเจอเพื่อนๆของคุณ
เจ็บไหมลูก ไม่เจ็บนะ
โตมา โตมา
เอาอะไรมาฝากลุงกลับบ้านไหมมีของฝากปะ
บางคนเป็นเก่งเป็นเก่งเพื่อนกัน
ไม่มี
ไม่มีอะไรเจ๊เจ๊บอกมีข้าวต้มมัด
โตให้
บอกให้เอากบมาให้ก็ไม่เอามา
ก็ พอจบเรียนต่อไปอยู่บ้านหนึ่งเป็นที่โข
ไม่อยากเอามา
พูดเพราะ
เอาละกัน ผมจะตกเลย
ๆนิ่งๆนิ่งๆ
ต้องใช้ไฟกด ที่ตอนต้น ต้นต้น
ถ้าเขาถ้าเขา
ต้นกลุ่มไฟกด
ถ้าเขามาลงมากรุงเทพหรือว่ามาทำงานที่กรุงเทพมาทำงานที่มาที่อะไร
อืม
อันนี้เป็นอยู่กับบ้านไม่ได้ บ้านเขาเข้ามา
เจ็บ
อืม อืม
ทำอะไรเล่น
วาดรูป
เล่นหรือตัดผม
วาดรูป
ฮะ
วาดรูป
มันเจ็บขนาดนี้
แต่นั่งนิ่งๆจะได้ไม่เจ็บ
มันก็ยิ่งเจ็บเข้าไปใหญ่
นั่นแหละมันพูดไม่เพราะมันยิ่งจะโดนหู อย่าทะลึ่ง ไม่น่ารัก อย่า โดนฟาดแล้วยังเลิกดื้อเลยนะถ้าโดนฟาด
โอ้
หน้ามาดิ
รูปอะไรอ่ะ
มีรอย มีรอยเย็บเลยครับนี่แตกเลยมีรอยเย็บเลย
นี่ โดนเย็บเลย
เนี่ย แตกเลยครับเนี่ย หัวแตก
รูปอะไรอ่ะ
หนึ่งเอามีดโกนมาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปให้ด้วย
มาแล้วทุกคน
นิ่งๆนะทีนี้เลือดออกนะถ้าไม่ถ้าไม่นิ่งมีดโกนแล้วนะ เปลี่ยนยังเปลี่ยนไปยัง
ใหญ่ตัวใหญ่ แค่นี้ก็พอแล้วทีนี้มันดูดี ใจ อะไร
โอ้
หมูหมู
ไม่ใช่ของเล่นนะมีดโกนอย่าเล่น เล่นไปทุกเรื่อง
หลวม หลวม
อาจารย์มองเห็นแฟลชนะ
เรือเรือน้ำมัน
หืม
แฟลชนะ
แล้ว
ไม่ไม่
น้ำมันขยะ
นิ่ง
มันขยะ
นิ่งลูกนิ่งๆไม่โกนนะไม่โกนนะ
โอ้
อย่าดิ้นนะอย่าเลือดออก
โอ้ย จริง
พรุ่งนี้เพื่อนมาขอทรงเดียวเป็นโต๊ะทำไงวะเนี่ยใครจะตัดให้
ลุงอะไร
เฮ้ยลุงไม่ตัดลุงมาดูลุงตัด
พอได้มีดโกนแล้วแบบตัดหลบ
คิดถึงพี่เห็นเห็น
ลุงวาดรูปอะไร
โนบิตะ
ฮะ
เอออย่ายุ่ง
โอ้
มีแสงสีเสียง ตัดดนตรีอย่างเดียว
ไอ้ทุกอย่าง อะไรแม่อะไรไม่แม่ โอ้ เรียบร้อยแพ้เลย ทำเรื่องของเฉยเลย ที่สั่งสั่งมาแล้ว เดี๋ยวมันก็นี่ แล้วมันจะได้ตรงไหนนะเพราะว่าตอนนี้ก็ข้างบ้านมันอยู่ มันไม่มีเปิด เออ
เอาไว้แผลนี้มันเยอะไปแล้วมั้งเดี๋ยวครูด่า นี่ออก
อืมอืม อืม
ส่งอะไรเนี่ยส่งมาเฟียเหรอเบนบอก หันหน้ามาหันหน้าปากนิดนึงก็พอละหันหน้ามาครับ โอเคก้มไปนะอย่าก้มนะ
อืมหล่อ มาแล้วขาวเกี้ยว หล่อหล่อเฟี้ยว
มีรุ่นหนึ่งเรา
โอ้ยคิ้ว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 จานคิ้วปล่อย
ผมมากเลย
ไม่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 
คิวไม่เอา
ฮะ
คิวไม่ไม่ไม่
ไม่เอาเหรอ
เมื่อก่อนเคยทำอยู่
คิ้วอ่ะ
เมื่อก่อนเคยกันให้อยู่
อืม
ไม่ ไม่รู้
เออรัก
นี่หัวหน้าแก๊งนะเนี่ย
ใช่นะ
ใช่โอ้พยักหน้าแต่
ยอมรับ
เลย
นี่
ชื่อแก๊งอะไร
แข็งฟันน้ำนม
มา
มั้ง
มั้ง
ไม่ใช่
แก๊งอะไรแก๊งอะไร
ไม่ใช่
นี่นี่
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวมัน
ไหนหันมาสิหล่อยัง โอ้โหสุดยอดเลย
เท่ระเบิดเลย
คิ้วด้วยก็ดีไหมเนี่ย คิ้วอะไรนะ
อืม
มันเหนื่อยเหนื่อยแล้ว
กันคิ้วก่อนกันจะได้หล่อๆไม่ได้เอาบากกันเฉยๆปกติ
ไม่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 
มันของเรา
มันเยอะ
เรียบร้อย
อย่ามิดโกนนะเนี่ย
อยู่เฉยๆนะอยู่เฉย
ลุงสันทำไมไม่ปิดจมูก
หืม
ทำไมลุงสันไม่ปิดจมูกทำไม
มองไม่เห็นไง ขอขอกัน
ๆอ่ะเสร็จแล้ว
ยังไม่มีนี่
เรียบร้อยพรุ่งนี้โดนอาจารย์ต้นมือ
เลยหัวหน้าแก๊งหัวหน้าแก๊ง หัวหน้าแก๊งตัดคนแรก
ไปพรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้เราเราเต็มตัวนะ
เอาตรงนี้เลยใช่ไหม
ได้ตรงนี้
ไม่เด็กอนุบาลไม่ได้เลย
ไปตาม
อาจารย์ตัดให้เขาบ่อย
ไปไปไปตามเพื่อนมาจากตรงนี้หมดเลย
ต้มไหนลูกต้มไหน
เอาตรงนี้เลยทุกคน
บอกเพื่อนเตรียมเงินมาเยอะๆนะพรุ่งนี้
ถ้าตัดผมนะ
<laughs>
ตัดตรงนี้
ถ้าเราไอ้อะไรอย่างเงี้ย
หนูเป็นหัวหน้าแก๊งไม่จ่าย
เออ
เฮ้ย
เออต้องงั้นถูกแล้ว
ถ้า ถ้าตัดตรงนี้ก็ต้องเสียตังค์
ต้องเสียตังค์บอกเพื่อนด้วย
เอออย่างเงี้ยต้องจ่ายตังค์หน่อยนะ
ไม่จ่าย
ข้างล่างมันเงา พี่เล็กทำไงต่อทีเนี้ย
อืม
ไล่เด็กออกกลับบ้านเลย
มา
จัดการเลยจัดการเลย
แกะ แกะแกะ
อ่าเพื่อไม่แกะอ้าวลองทำดูซิทำเป็นไหมแกะผมแกะแกะผ้าตัดผม
แกะ เดี๋ยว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 อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆมัน
เห็นส่งมาแต่ละทีเป็นกุหลาบ
มันมีมันมีตัวล็อกมันมีตัวล็อก
ค่ะ
ใครบ้าง พอได้แล้ว พอแล้วตัง
อืม
สวัสดีครับยังเนี่ยสวัสดีครับยังเนี่ยนี่นี่นี่ช่องช่องช่องอะไรนะช่อง YouTube อาจารย์เปี๊ยกไงคู่
สวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำสวยๆด้วยเอามือทำยังไง
เออ
ลุงลุงก็สื่อน้ำให้หน่อย
อ่าอ่าโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยา
ขอบคุณนะครับขอบคุณใคร
นะครับขอบคุณลูกสันด้วย
เอ้ยอาจารย์เปียกสิ
สันเปียก
หน้าตรงนี้